สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมแม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิป สัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำ กดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง ใครกำลังจะเข้ามามอบหัวใจทั้งดวงให้คุณ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด The Herbal Tarot และ Secret Destiny Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for you ใครกำลังจะเข้ามามอบหัวใจทั้งดวงให้คุณ Judgment ใครคนนี้นะคือคนที่กำลัง พิพากษาตัดสินความสัมพันธ์นี้ เขารู้คำตอบแล้วว่าจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้ เดินทางไปต่อในเส้นทางทิศทางใด เป็นคนที่ คุณน่ะ ให้พลังงานเขามากกว่าที่เขาให้พลังงานคุณ หมายความว่า คุณแสดงออกในความรักมากกว่าที่เขาแสดงออกความรักให้กับคุณ คุณติดต่อสื่อสาร คุณทักทายไปหา คุณส่งข้อความไปหา คุณโทรไปหา คุณมีการกระทำในสิ่งที่ดีๆให้กับเขามากกว่าที่เขาทำกับคุณ ถึงตอนนี้ เขาตัดสินใจนะเขาคิดได้เขามีสติขึ้นมาแล้ว เขาจะจัดการนะพิพากษาความสัมพันธ์นี้ให้สิ่งที่ยุติธรรมกับคุณ Six of Wands อดีตที่ผ่านมาคนคนนี้นิ่งเฉยเย็นชา เฉยชาในความสัมพันธ์ หรือว่าไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจใส่ใจคุณมากเท่าที่ควร ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะนะเขาปล่อยสภาวะการทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปตามเวลาโดยที่ไม่มีเป้าหมาย ไม่ได้มีความจริงจังมั่นคงใด ทำให้คุณรอคอยหรือว่าหมดหวังอะนะว่ากว่าจะถึงจุดที่เป็นคู่ชีวิตนะเป็นครอบครัวหรือว่าความสัมพันธ์ชัดเจนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าเมื่อไหร่ได้แต่รอเขาไปเรื่อยๆ Three of Pentacles คนคนนี้เป็นคนที่คุณพึงพอใจ เป็นคนที่ถูกใจตรงสเปค รูปร่างหน้าตาผิวพรรณนะไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเขาสวยเขาหล่อในสายตาคุณเสมอ และคนคนนี้ นะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะมองเห็นข้อเสียหรือนิสัยเสียใดๆที่เขามีคุณกลับมองว่าข้อเสียเหล่านั้นน่ะเป็นเรื่องที่เล็กมากคุณเข้าใจเขาได้อย่างดีและสามารถที่จะรักเขายอมรับในข้อเสียทุกสิ่งทุกอย่างได้ที่เขามีที่เขาเป็น Temperance ใครคนนี้นะที่จะเข้ามามอบหัวใจทั้งดวงให้คุณเนี่ยเขากำลังจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ความสัมพันธ์ปัจจุบันนี้ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่ติดขัดมีปัญหาคุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ตอนนี้ห่างเหินห่างไกลกันไปไม่มีใครง้อใครก่อน ไม่มีใครที่ติดต่อสื่อสารกลับมาหากันก่อนนะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาเป็นเวลานานคุยบ้างทักบ้างนะหรือว่าเงียบหายไปแล้วก็ค่อยวนกลับมาอยู่อย่างเงี้ยจนคุณรู้สึกว่าโอ้ยเท่าเดิมนะไม่เห็นความสัมพันธ์จะรุดหน้าก้าวหน้าไปได้เลยนะคะแต่ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์นะเปลี่ยนแปลงไปในเส้นทางทิศทางที่ดีขึ้นชัดเจนและมั่นคงมากขึ้น Six of Cups คนคนนี้จะกลับมาเขาจะย้อนคืนมาในความสัมพันธ์มาทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สุขสดชื่นหวานหอมอยู่ในบรรยากาศของคู่รักหากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ต่อไปจะได้รับสถานภาพที่ชัดเจนเขาจะมามอบหัวใจเนี่ยเขาถือแตงโมให้คุณเนี่ยก็หมายถึงหัวใจของเขานั่นแหละสีแดงฉ่ำเปลี่ยนไปด้วยความรักที่ล้นใจนะเขาจะกลับเข้ามาให้หัวใจให้ความรักให้ความสำคัญและทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยก้าวไปต่อได้นะอย่างมั่นคง หรือคนคนนี้เป็นพลังงานแฟนเก่า ที่เลิกลากันไปแล้วแต่รู้สึกว่ายังแอบรักแอบรอ เขาจะกลับมาหรือหากเป็นแฟนกันแล้วทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันนะไม่พูดไม่จาไม่มีใครง้อใครก่อนสุดท้ายเขาจะเป็นคนที่เดินกลับเข้ามาในความสัมพันธ์มาพูดมาง้อมาเจรจาติดต่อสื่อสารกับคุณก่อน มีพลังงานนะที่คนคนนี้เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือหากอายุเท่ากันหรือมากกว่าเขามีนิสัยหลายๆอย่างที่เป็นเด็กมากกว่าคุณ Six of Swords สถานการณ์ทุกอย่างจะคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทุกอย่างจะดีขึ้นตามลำดับโดยที่คุณพึงพอใจอย่างมาก มีเกณฑ์ที่เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาครั้งนี้แล้วจะได้เดินทางท่องเที่ยวหรือว่านัดเดทกันนะไปต่างจังหวัดกันนะไปทะเลไปแม่น้ำไปน้ำตก แล้วก็คนคนนี้นะ เขามีความรู้สึกว่า คุณน่ะ ผ่านบททดสอบหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาที่ยาวนาน เขาจะทำให้เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้ชัดเจนขึ้นถึงเวลาและจากคนที่เย็นชาหรือว่าเรื่อยๆเปื่อยๆในความสัมพันธ์เขาจะกลับเข้ามานะมามอบหัวใจให้คุณทั้งดวงมาทำความรักนี้ให้ชัดเจนมั่นคงเขาจะกลับเข้ามานะมามอบหัวใจให้คุณทั้งดวง Ace of Wands การกลับมาครั้งนี้เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มั่นคงน่าจะลงหลักปักฐานเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่งดงามอย่างมากมีแต่ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมีแต่พลังงานความรักที่เขาจะส่งมอบให้คุณอย่างยุติธรรมหรือส่งมอบให้คุณอย่างที่มากกว่าในอดีตนะที่เคยเป็นมา คนคนนี้เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอย่างจริงจัง นะจะกลับมาเนี่ยมอบหัวใจทั้งดวงให้คุณโดยที่คาดหวังว่านะจะเป็นคู่ครองคู่แท้คู่ชีวิตเป็นการเริ่มต้นและสิ้นสุดอยู่ที่คุณคนเดียว คือคู่ชีวิตแล้วก็อยู่ด้วยกันจนตายจาก Five of Wands คุณกับเขาเคยมีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันนะตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ต่างคนต่างเงียบไม่ได้เคลียร์ใจยังคาราคาซังในหัวใจอยู่นะคะหรืออีกกรณีคือ เป็นคนที่คุณน่ะไม่เคยรู้ใจไม่เคยแน่ใจเลยว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงกันแน่สมองกับหัวใจคุณตีกันอย่างหนัก นะใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเขาคงไม่ได้คิดอะไรอ่ะไม่ได้ชอบไม่ได้รู้สึกพิเศษ แต่สัญชาตญาณคุณจิตวิญญาณคุณก็บอกว่าหัวใจตรงกันเนี่ยคุณสับสนลังเลใจอยู่ในสภาวะการที่เหมือนอยู่ในสมรภูมิรบมาตลอดเวลา Seven of Wands คุณชนะและเขาแพ้คุณแล้วค่ะหากเป็นกรณีแรกที่ทะเลาะกันขัดแย้งกันด้วยปัญหาใดก็ตาม นะแล้วต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบไม่มีใครยอมอ่อนข้อให้กันก่อนแต่ต่อจากนี้จะเป็นเขาค่ะที่ยอมแพ้คุณนะคุณจะชนะเขาจะติดต่อสื่อสารจะกลับมาง้อขอคืนดี หรืออีกความหมายเนี่ยเขาแพ้คุณราบคาบนะเขารู้สึกว่าเขารักคุณหมดหัวใจเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะจึงจะกลับมานี่แหละวางแผนเนี่ยที่จะกลับเข้ามาติดต่อสื่อสารเพื่อมอบหัวใจให้คุณทั้งดวงเพื่อให้คุณรู้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน Five of Pentacles ตลอดเวลาที่เงียบห่างหายกันไปหรือช่วงที่ต่างคนต่างโกรธงอนไม่มีใครติดต่อสื่อสารหาใครก่อน นะในชีวิตที่ไม่มีคุณเหมือนเดิมอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาทุกข์ใจมาก คุณมีอิทธิพลกับชีวิตเขาอย่างมาก นะชีวิตเขาไม่มีความสุขเลย เขาไม่ได้ยิ้มกว้าง ไม่ได้หัวเราะดังเหมือนตอนที่มีคุณอยู่ในชีวิต สภาวะที่ติดขัดกลับไม่ได้ไปไม่ถึง ห่อเหี่ยวจิตใจนะ เหงาเศร้าหมอง คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา สถานการณ์จะบีบคั้นให้เขาเนี่ยนะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ย้อนคืนเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้นมากกว่าเดิม Page of Pentacles บางเคสบางกรณีเนี่ยเป็นคนที่สนใจแต่เรื่องการทำงานหาเงิน ไม่สนใจใส่ใจคุณเท่าที่ควร เอาความรักไว้อันดับสุดท้ายเนี่ยคุณนี่เป็นเรื่องสุดท้ายที่เขาจะคิดจะนึกถึงนะสนใจแต่สิ่งที่จะทำให้เขามั่นคงมั่งคั่ง หรือว่าเรื่องการสร้างตัวตนนะแต่ในนาทีนี้ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาพึงพอใจและกับสิ่งที่เขาคาดหวังและเป้าหมายที่วางเอาไว้เนี่ยมีเงินอยู่ในมือและ พอใจและต่อไปก็จะให้คุณนะเนี่ยเหมือนเหรียญที่มีอยู่ในมือคือคนที่มีค่าคนที่เขาเห็นค่ากลับมาอยู่ใกล้ชิดนะกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขาอีกครั้ง The Hermit พลังงานใครสักคนที่เงียบนิ่งเฉยไปจากคุณต่างฝ่ายต่างเงียบไม่ได้ติดต่อสื่อสารไม่ได้พูดคุยกันนานแล้ว นะหรือเป็นคนที่คุณเคยง้อแล้วนะส่งพลังงานต่างๆมากมายว่าคุณยังรอคอยเขาก็ยังคงนิ่งเงียบนิ่งเฉยเหมือนไม่ได้สนใจเหมือนไม่ได้เห็นข้อความหรือสิ่งต่างๆที่คุณส่งไปนะคนที่เงียบคนนี้แหละ ตอนนี้ ก็จะย้อนคืนกลับมานะมาทำสภาวะการทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้อยู่ในโลกที่มีกำแพงอย่างหนาที่เคยกั้นขวางคุณ Two of Swords ใครคนนี้คือคนที่คุณสับสนลังเลใจตลอดเวลาที่ผ่านมา ว่ารักกันหรือเปล่า เขารักคุณไหมหรือคุณรักเขาฝ่ายเดียวหรือความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นยังไง จะไปต่อได้แค่ไหนหรือว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเป็นคู่ผ่านที่ผ่านมาแล้วผ่านออกไปหรือเปล่าเนี่ยคุณถูกผ้าปิดตาคุณมองไม่เห็นเลยว่าวันข้างหน้าหรือความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนไปได้เพียงใด นะคนคนนี้แหละจะกลับมาถอดผ้าที่ปิดตาคุณให้คุณได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้รับรู้หัวใจของเขานะว่าเขารักคุณ Two of Cups พลังงานคนคนนี้เป็นคู่รักคู่แท้คู่ครองคู่ชีวิตที่จะอยู่กับคุณจนแก่จนเฒ่าจนตายจากกัน ถึงเวลาและดวงชะตาเขาเปลี่ยนผันนะถึงเวลาที่เขาจะ ต้องสมหวังในความรักดวงชะตาเรื่องความรักเปิดแล้วต่อไปจากนี้คุณจะมีแต่ความสุขนะคนคนนี้จะเข้ามารักคุณมามอบหัวใจทั้งดวงให้คุณเพียงผู้เดียวจะมีช่วงที่อยู่ด้วยกันนะที่มีบรรยากาศที่โรแมนติกหอมหวานสุขสดชื่นอย่างมากมีเกณฑ์จะได้เดินทางท่องเที่ยวหรือว่าดินเนอร์ใต้แสงเทียนใช้เวลา2 ต่อ 2อยู่ด้วยกัน คุณจะรู้สึกเลยแหละว่า เวลาแสนวิเศษเวลาที่โรแมนติกแบบนี้นะมีคุณค่ามีความสุขต่อหัวใจคุณมากมายเพียงใด Medicine Wheel หรือว่า The Wheel of Fortune ดวงชะตานะกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนผัน คุณกำลังจะมีคู่ คุณกำลังจะมีความรักที่ดีที่สุดในชีวิต คนคนนี้อยู่ในชีวิตคุณยาวนานละ แต่อยู่แบบพลังงานครึ่งๆกลางๆนะ เดินหน้า 1 ก้าวถอยหลัง 3 ก้าวอยู่อย่างนี้ หลังจากวันนี้ต่อจากวันนี้ จะมีแต่เรื่องราวที่ดี จะมีแต่เหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณกำลังจะได้รับความสุขความรักที่มั่นคง คุณกำลังจะได้รับความสำคัญ ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจากเขา Nine of Cups คนคนนี้นะ เขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณนะ เขายอมรับและเขายอมรับแก่ใจและว่าเขารักคุณ เขาหลงคุณ ขาดคุณไม่ได้ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองอ่ะจะมีมาดมีฟอร์มเยอะนะ นิ่งเฉยไปนาน มั่นใจในตัวเองนะ เหมือนกับว่าคุณรักเขาเต็มหัวใจไปแล้วอะแต่ในวันหนึ่งที่คุณเงียบนิ่งเฉยหรือเกิดปัญหากันอะแล้วก็เขาเองอะนะ ห่างไกลไป เขาคิดว่าเขาจะอยู่ได้นะ แต่จริงๆอะเขาอยู่ไม่ได้ เขาทรมานจิตใจ เขาคิดถึงคุณอย่างมาก เขาจะกลับมาเนี่ย ถือถ้วยคือมอบหัวใจให้กับคุณ เดท ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนกำลังจะจบสิ้นไป หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ สิ่งที่คุณรอคอยคำตอบหรือคำถามใดก็ตามนะ จะจบสิ้นแล้ว สิ่งที่ค้างคาใจ คุณจะเคลียร์ใจกับเขา เขาจะกลับมาให้คำตอบในความสัมพันธ์นะว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เข้ามามอบหัวใจทั้งดวงให้คุณ และก็ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่า คู่ชีวิตที่จะอยู่ด้วยกันนะจนแก่จนเฒ่าจนความตายเท่านั้นจะมาพรากจาก Eight of Pentacles เวลาต่อจากนี้เขาจะพุ่งทะยานในความสัมพันธ์ จะรุดหน้าในความสัมพันธ์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมั่นคงขึ้น จากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะชัดเจน หากเป็นคู่รักคู่แฟนก็จะได้แต่งงานมั่นหมายนะ หรือว่าการแต่งงานมั่นหมายครั้งนี้ กลับมาครั้งนี้คืนดีกันครั้งนี้ อาจจะมีเบบีมีเกณฑ์ที่มีบุตรมีลูก ทุกสิ่งทุกอย่างจะมั่นคงมากขึ้นไปกว่าเดิม Ten of Pentacles ไม่ได้มั่นคงธรรมดานะ มั่นคงอย่างมาก มั่นคงถึงจุดที่คุณน่ะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลก ที่ได้รับความรักได้รับหัวใจทั้งดวงของคนคนนี้ ความมั่นคงในหัวใจ ความรักที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงจงรักภักดี การแสดงออกถึงความชัดเจนอย่างมากที่สุด ที่คุณไม่เคยได้รับรู้ ไม่เคยได้มองเห็น ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน และนอกจากเรื่องความรัก ยังมีเรื่องการเงิน เขาจะ support นะ เขาจะเปย์ เขาจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เหมาะสมคู่ควรกับคนที่เขารักหมดหัวใจ มีเกณฑ์นะ ที่จะได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอยู่บ้านหลังเดียวกัน The Chariot พลังงานคนทางไกล คนคนนี้อาจเป็นต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ มีพลังงานของความเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็เป็นไปได้ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle ให้นะคะ Purity ความบริสุทธิ์ เขารู้แล้วว่าความรักนี้เป็นความรักแท้ เป็นความรักที่มีแต่ความบริสุทธิ์ในจิตใจต่อกันนะ เหตุการณ์ใดก็ตามในอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าเขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เมื่อเขาได้ทบทวนในวันเวลาที่ยาวนาน เขามองเห็นค่าหัวใจของคุณ ว่าคุณรักเขาด้วยความซื่อสัตย์ รักเขาด้วยความจริงใจจริงจัง ตอนนี้นะเขาได้รับรู้แล้ว และเขาก็จะ สนองย้อนคืนให้ความยุติธรรมในความรักกับคุณ ด้วยหัวใจที่มั่นคง ด้วยความซื่อสัตย์จริงจังจริงใจ Healing Chaos การรักษาความสับสนวุ่นวาย ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจิตใจคุณนะจะสับสนวุ่นวาย กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าเกิดปัญหาที่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งแง่งอนกัน เขาจะกลับเข้ามารักษาความสับสนวุ่นวายภายในจิตใจของคุณ ให้มีแต่ความมั่นคง ให้มีแต่ความรู้สึกว่าคุณได้รับความรักที่มั่นคงมากที่สุดจากเขา Openness เปิดใจ เปิดใจให้กว้าง คนคนนี้เขาเคยทำให้คุณเสียใจน้อยใจหรืออยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรืออยู่ในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณรักเขาอยู่ฝ่ายเดียว เปิดใจเถิด ตอนนี้เขารู้สึกตัว เขาคิดได้ เขารู้หัวใจตัวเองแล้วนะว่าคุณนี่แหละ คือคนที่เขาอยากเข้ามามอบหัวใจทั้งดวงให้คุณเพียงผู้เดียว เปิดใจเรียนรู้เขามองเขาในแง่มุมใหม่ คนใหม่หัวใจเดิมที่จะรักคุณให้ดีมากกว่าเดิม Relaxation มีโอกาสอย่างมากที่จะได้ไปพักผ่อนร่วมกัน เดินทางท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดเนี่ยไปนอนเปลนะฟังเสียงคลื่นทะเลไปนอนดูพระจันทร์มองดูดาวกันสองคน มีเกณฑ์ที่จะได้อยู่ในบรรยากาศที่สุขสดชื่นหอมหวานโรแมนติกอย่างมาก Abundance ความอุดมสมบูรณ์ในความรักครั้งนี้กำลังจะเกิดขึ้น คนคนนี้กำลังจะเข้ามามอบหัวใจทั้งดวงให้คุณ ให้ความรักที่ดีที่สุด ให้ความมั่นคงในทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เขาไม่เคยทำ นะ ทั้งเรื่องความสุขทางใจแล้วก็ความสุขทางด้านร่างกายภายนอกด้วย นี่คือคำทำนายใครกำลังจะเข้ามามอบหัวใจทั้งดวงให้คุณ แม่หมอขอจบคำทำนาย ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะ เพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ